นี่เธอ หืม ไม่ได้เอาร่มมาแฮะ เราเอาใช้ร่มคันเดียวกันไหมหืม ไม่ได้นะ อะไร เฮ้ ฮึ อย่านะ เดี๋ยวฉันเอาฮาโอริไปเอง เยี่ยม ฮะ แม่ <laughs> รักเลยจ้า ถ้าหนาวก็สวมเสื้อซะไม่ดีกว่าหรอคะ ไม่เอา หา เดี๋ยวฉันต้องเตรียมอาหารแล้วนะคะ ไม่ให้ไป คุณนี่ยังไงกันคะเนี่ย วางฉันลงเถอะค่ะ หา มันน่าอายออกนะคะ ทำไมล่ะ งำงำ พี่โอ อะ งำ นั่นมันของฉันนะคะ คุณอิโนสุเกะ ใครเร็วกว่าคนนั้นชนะสิ <laughs> นุ่มฟู นุ่มฟู อุ้ย เขาขี้โกง นี่นา อะ อร่อยแฮะ อุตส่าห์ตื่นขึ้นมาทำแต่เช้าแท้ๆ ตัดสินใจแล้ว ปวด ต่อไปนี้เจ้าจะต้องเป็นคนทำอาหารให้ข้ากินทุกวันเลยด้วย เอ๊ะ ฮะ ฮะ อย่ามองสิเฟ้ย ยายบ้านี่ หิวแล้วขอกินไอ้นั่นได้ไหม นี่หิวแล้วอ่ะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงเวลาอาหารอยู่แล้ว อดทนหน่อยสิคะ แต่ข้าหิวแล้วนี่ อดทนหน่อยเถอะค่ะ หัดเอาอย่างคุณทันจิโร่เขาบ้างสิคะ เอาอย่างกอนจิโร่เหรอ คุณอาโออิคะ หน้าแดงแบบนี้แปลว่าได้ใช่ไหมคะ คุณอาโออิ หมายความว่าผมได้ ว่าให้ผมกินได้ใช่ไหมคะ คุณอาโออิ